หรูหราอลังการ กว้านซื้อยกซอย อาณาจักร สองร้อย ล้าน ใหม่ดาวิกา ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวแสนสวยที่ใครหลายคนชื่นชอบและรู้จักเธอเป็นอย่างดีสำหรับใหม่ดาวิกาโฮเน่ โดยวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมร้านมิสตาคาเฟ่ของเธอกัน นอกจากจะสวยเก่งแล้วยังขยันสุดๆสำหรับนางเอกลูกครึ่งใหม่ดาวิกาโฮเน่ ที่ตอนนี้นอกจากจะรับงานในวงการบันเทิงแล้ว ยังมีธุรกิจร้านคาเฟ่ที่เจ้าตัวทุ่มเทตั้งใจทำอยู่ และล่าสุดในช่องดาวิกาชาแนลใหม่ได้ทำคลิปคอนเทนต์ที่ชื่อว่า พาทัวร์อาณาจักร สองร้อย ล้าน ร้านมิสตาคาเฟ่ของดาวิ ซึ่งธุรกิจคาเฟ่แห่งนี้สาวใหม่บอกว่าเปิดมานานถึง เจ็ดแปด ปีแล้ว เจ้าตัวภูมิใจมากๆ เพราะร้านนี้เริ่มจากศูนย์เลย แม้แต่โลโก้ของร้านก็ลงทุนออกแบบเองอีกด้วย ซึ่งบรรยากาศภายในอบอวลไปด้วยความหรูหราอลังการ โดยการตกแต่งสไตล์ยุโรป และมุมให้ถ่ายรูปหลากหลาย อีกทั้งยังมีสถานที่จัดงานแต่งทั้งในฮอลล์และกลางแจ้ง ให้แฟนๆได้ชมกันอีกด้วย ถ้าถามว่าอาณาจักรแห่งนี้ได้ข่าวว่า สองร้อย ล้านจริงหรือไม่ สาวใหม่ก็ตอบว่ามันค่อยๆเติบโต เริ่มจากที่แปลงหนึ่ง แล้วมันก็กลายเป็นว่าในซอยนี้ คุณแม่ก็ซื้อเอาไว้ ขยายขยายไปเรื่อยๆ ก็เลยบานปลายไปเรื่อยๆ ซอยข้างๆก็ซื้อมาแล้วนะ เวลาเราลงทุนก็ทำด้วยใจ อยากให้ลูกค้ามาแล้วรู้สึกผ่อนคลาย